โอเค สวัสดีครับวัยรุ่น โอเค วันนี้มาพามาทดสอบ หลังจากที่ไล่หากันมา น่าจะเป็นอาทิตย์นะครับประมาณอาทิตย์กว่าอยู่ครับสิบวันได้นะเพื่อหาองศา camshaft หาท่อไอเสีย ให้เหมาะสมกับสเต็ปรถสเต็ปลูก ห้าสิบสาม มิล Wave ร้อยสิบ i ปี สองพันยี่สิบเอ็ด สเต็ปลูก ห้าสิบสาม มิลน้ำมัน E ยี่สิบ นะครับ คือจากสเปคเก่าๆที่เคยไล่มาในน้ำมัน E แปดห้า เนี่ยมันใช้ไม่ได้นะ มันใช้ไม่ได้ ทุกอย่างมันต้องปรับเปลี่ยนนะครับช่างเพชรก็เลยทำการไล่หามา ก็หมด cam ไป สามสี่ ตัวอยู่นะครับ เจีย cam เคลียร์ทิ้งไปก็ สอง ตัวเนาะ ก็ตอนนี้ก็เจอแล้วตัวที่แรงๆนะครับ ก็พอดีเลย ตัวนี้ก็คือเราเจียจนมันได้ทิศทางแล้วเนาะเรากลัวไม่เนียนก็เลยส่งให้ ซี เอ็น ซี ผลิตมาแล้วนะครับ ก็เรียบร้อยนะครับ ก็ได้องศาที่เราต้องการ บวกกับมาไล่เก็บท่อไอเสียอีกนิดหน่อย ก็ได้แรงม้าเป็นที่น่าพอใจนะครับผม แรงม้าจบอยู่ที่ สิบหกจุดสาม แรงม้าที่รอบ เก้าพันแปดร้อย นะครับ รถคันนี้เปิดรอบไว้ หนึ่งหมื่นสามพัน นะครับ แต่กราฟก็ทรงนี้เลยเห็นไหม เป็นไง
กราฟสวยๆนะฮะ
นี่เป็นทรงกราฟสวยๆเลยนะครับ ก็เปิดมาอะไรก็เจอครับผม เดินยาวๆเลยเห็นไหม เดินปื๊ดขึ้นมาถึงตรงนี้เลยนะครับ ตรงนี้ก็เผื่อไหลได้ ตรงเนี้ยถ้าเกียร์สี่น่ะ ตัวเนี้ยจะมีความเร็วอยู่ประมาณ หนึ่งร้อยห้าสิบ จี พี เอส นะ แล้วก็รถคันนี้ตัดอยู่ หนึ่งร้อยห้าสิบห้า จี พี เอส นะ สเตอร์เป็นสเตอร์ สิบห้า ยี่สิบหก นะครับผม สิบห้า ยี่สิบหก นะคันนี้ ก็เดี๋ยวไปดูทรงท่อเลย ท่อก็เป็นช่างเพชรสั่งผลิตมาเองนะครับ
นี่นะครับ พาดูทรงรถนะฮะ
อ่ะ นะ นี่ไง ทรงรถนะครับ ท่อสั่งผลิตเลยนะครับเห็นไหมหลบพักเท้าเรียบร้อยนะครับ
สวยๆเลยนะฮะ
อืม ก็ประมาณนี้นะครับสำหรับสเต็ป Wave ร้อยสิบ i ปี สองพันยี่สิบเอ็ด หาเจอแล้วนะ ใครสนใจทำสเต็ปนี้ก็สะกิดมาได้ครับผมก็รับจบให้นะครับ งบประมาณก็ขึ้นอยู่กับรถคันนั้นว่ามีอะไรมาบ้างแล้วนะครับ ว่าพอจะปรับใช้ได้ไหมหรือปรับใช้ไม่ได้เนาะ ก็เนี่ยครับแรงม้าที่ทำไว้ สิบหกจุดสาม แรงม้านะครับ จี พี เอส ตัดบน dyno อยู่ หนึ่งร้อยห้าสิบห้า จี พี เอส เนาะ โอเค ก็ถือว่ากราฟสวยแล้วเป็นที่น่าพอใจแล้วนะครับ เดี๋ยวช่างเพชรจะไปลงพื้นดูว่ามันจะวิ่งไปได้ถึง จี พี เอส เท่าไหร่นะครับ แล้วสเต็ปรถแบบนี้ยางก็เป็นรถทรงแว้น แต่ก็ไม่ใช่เชงนะครับผมก็คือยางโตอยู่นะ ก็ดูยางครับเต็มล้อเลยนะ สวิงอาร์มก็ตีเป็นสวิงอาร์มเดิมนะ ทรงรถก็เป็นทรงรถเดิมเนาะ ก็คือโหลดหน้าแค่ประมาณนิ้วครึ่งนะครับผม ก็ถือว่าเดี๋ยวลองไปวิ่ง test ดูว่าเป็นไงนะครับ โอเค
คันนี้แรงแน่นอนนะฮะ
จัดไป งั้นคลิปนี้ก็ประมาณนี้ โอเค ใครสนใจทำหรืออยากได้ camshaft หรืออยากได้ท่อไอเสียสกิดมาครับ สวัสดีครับ